เขาสังเกตพบว่าในแถบเมดิเตอร์เรเนียนเนี่ยคนที่อยู่ในบริเวณเนี้ยทานอาหารสไตล์เมดิเตอร์เรเนียนแล้วก็มีการดื่มไวน์แดงร่วมด้วยเนี่ยทำไมคนกลุ่มเนี้ยถึงมีอายุยืน ส่วนหนึ่งนะเป็นผลจากอาหารเมดิเตอร์เรเนียนเนาะอาหารเมดิเตอร์เรเนียนเนี่ยเป็นอาหารที่ทำกี่วิจัยผลออกมาก็ดี ถ้าใครสนใจในการทานอาหารแนวนี้ทานได้เลยดีต่อสุขภาพ เพิ่มเติมในเรื่องของไวน์แดงเขาพบว่าในไวน์แดงเนี่ยมันมีสาร resveratrol สารเนี้ยจะได้จากผิวองุ่นแดง แล้วก็ไอตัวสาร resveratrol เนี่ยมันสามารถไปกระตุ้น sirtuin ยีนเป็นการไปเปิดยีนที่ทำให้เรามีอายุยืนยาวขึ้น การทำ IF intermittent fasting จะช่วยในการเปิดยีนตัวนี้เช่นกัน สมมติว่าเราทำ IF 16/8 16 ชั่วโมงที่เราหยุดทานอาหาร ตอนนี้จะกระตุ้น sirtuin ยีนได้ แต่ทีนี้ในช่วงเวลาที่เราทาน 8 ชั่วโมงเนี่ยเราก็กระตุ้นยีนนี้ได้เช่นกัน เราอาศัย resveratrol เนี่ยแหละเป็นตัวไปกระตุ้นไปเปิดยีนอายุยืนนะครับ resveratrol เนี่ยทำงานร่วมกันกับ NAD ได้ดีมาก 2 อย่างนี้ก็จะไปกระตุ้นการเปิดยีนอายุยืนได้ NAD ในรูปแบบของฟอร์มรับประทาน ก็แนะนำให้ทานเป็น NMN NMN เมื่อทานร่วมกับ resveratrol จะไปช่วยเปิดยีนที่ทำให้อายุยืนยาวขึ้นได้ เพราะฉะนั้นตอบคำถามเนาะ resveratrol เนี่ยเมื่อร่วมกับ NMN แล้วเนี่ยก็จะช่วยเปิดยีนที่ทำให้อายุยืนยาวขึ้น และช่วยชะลอวัย